สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องประเทศฟิลิปปินส์นะครับ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ ผมนายจิรวัฒน์คุ้มครองครับ
ดิฉันนางสาวคณิสิตาสถานพงษ์ภักดีค่ะ
ดิฉันนางสาวเจนจิรา พาเหียนค่ะ
ดิฉันนางสาวปนิสรา จงทวีวัฒน์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพนิภา วรรณชาติค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักประวัติความเป็นมาของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาอย่างน้อย 50,000 ปีค่ะ เมืองหลวงของประเทศก็คือมะนิลา ส่วนเมืองที่มีประชากรที่มากที่สุดก็คือนครเกซอนนะคะ ทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของเมโทรมะนิลานะคะ ฟิลิปปินส์มีอาณาเขตติดต่อกับทะเลจีนใต้ทางทิศตะวันตก ทะเลฟิลิปปินส์ทางทิศตะวันออก และทะเลเซเลบีสทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ โดยมีพรมแดนทางทะเลร่วมกับไต้หวันทางทิศเหนือ ปาเลาทางทิศตะวันออก มาเลเซียและอินโดนีเซียทางทิศใต้ และเวียดนามทางทิศตะวันตกค่ะ สกุลเงินและอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงินนะคะ เปโซฟิลิปปินส์ตัวย่อ PHP อัตราแลกเปลี่ยน 1.56 เปโซเท่ากับ 1 บาทของไทย 49 เปโซเท่ากับ 1 ดอลลาร์สหรัฐ เวลาฟิลิปปินส์ต่างจากประเทศไทยเร็วกว่า 1 ชั่วโมงนะคะ จุดอ่อนจุดแข็งของฟิลิปปินส์นะคะ ก็คือจุดแข็งประชากรมากเป็นอันดับที่ 12 ของโลก ก็ราวๆเกือบ 100 ล้านคนนะคะ แรงงานทั่วไปมีความรู้ความสามารถที่สื่อสารภาษาอังกฤษได้ จุดอ่อนที่ตั้งห่างไกลจากประเทศสมาชิกอาเซียน ระบบโครงสร้างพื้นฐานและสวัสดิภาพทางสังคมยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรค่ะ
ความสัมพันธ์ไทยกับฟิลิปปินส์นะครับ ความสัมพันธ์ไทยกับฟิลิปปินส์ดำเนินไปอย่างราบรื่น ใกล้ชิดและเป็นระยะเวลาที่นาน ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ไทยได้สถาปนาความสัมพันธ์ด้วย ฟิลิปปินส์มีความสัมพันธ์ต่อไทยในฐานะมิตรประเทศที่ร่วมก่อตั้งอาเซียน ทำให้ทั้งสองประเทศดำเนินความสามารถมาจนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้การติดต่อทางเศรษฐกิจ การค้า ทางสังคม ทางทหาร ทางการศึกษา ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์นะครับ ด้านเศรษฐกิจในปี 2546 การค้าระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์มีมูลค่ารวม 2,954.3 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขยายตัวร้อยละ 25.93 การส่งออกไปยังไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 24.90 และนำเข้าจากประเทศไทยเพิ่มขึ้นร้อยละ 26.80 โดยไทยเป็นฝ่ายได้ดุลการค้า 279.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 25.04 นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฟิลิปปินส์ทางด้านสังคมนะครับ ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ยังแสดงความสนใจต่อนโยบายการปราบปรามการค้ายาเสพติดของไทย อีกทั้งประเทศไทยและฟิลิปปินส์ยังมีอุปนิสัยใจคอและทัศนคติคล้ายคลึงกัน แม้ทั้งสองประเทศจะไม่มีประวัติความสัมพันธ์ทางศิลปะและวัฒนธรรมร่วมกัน ด้านความสัมพันธ์ระหว่างไทยและฟิลิปปินส์ทางทหารนะครับ มีความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างกันค่อนข้างยาวนานเนื่องจากเป็นสมาชิกในสนธิสัญญาป้องกันร่วมแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ SEATO และต่างมีสนธิสัญญาป้องกันร่วมกับสหรัฐ ด้านความสัมพันธ์ระหว่างฟิลิปปินส์นะครับ ด้านการศึกษา ประเทศไทยเคยส่งนักศึกษานายร้อยเข้าศึกษาในโรงเรียนนายร้อยฟิลิปปินส์และสำเร็จการศึกษาแล้วรวม 4 นาย ระยะหลังได้ส่งนักเรียนนายร้อยเข้ารับการศึกษา แต่ไม่จบหลักสูตรเนื่องจากมีปัญหาเรื่องภาษาและลักษณะของการฝึกนะครับ
กระบวนการทางการเมืองของฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์มีระบบหลายพรรคการเมือง ที่มีระบบพรรคการเมืองซึ่งไม่มีฝ่ายใดที่จะมีโอกาสในการดูดพลังงานเพียงอย่างเดียว และบุคคลที่ต้องทำงานร่วมกับคนอื่น ๆ ในรูปแบบรัฐบาลสำหรับการได้เปรียบทางการเมืองและความสะดวกสบาย เนื่องจากไม่มีพรรคการเมืองใดที่สนับสนุนการเป็นสมาชิกของผู้นำพรรคได้อย่างยั่งยืน พรรคการเมืองส่วนใหญ่จึงมีลักษณะขึ้นๆลงๆ ระบบการเลือกตั้ง รัฐธรรมนูญฟิลิปปินส์กำหนดให้มีการจัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีและรองประธานาธิบดีทุก 6 ปีค่ะ ปัญหาทางการเมือง ฟิลิปปินส์ดูเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า จนยากที่ใครจะตามทันในห้วงขณะหนึ่ง แต่เพราะอะไรทำให้ประเทศที่ดูเป็นประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพมากที่สุดในเอเชีย กลายเป็นประเทศที่เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงมากประเทศหนึ่งในปัจจุบัน ด้านความมั่นคง ประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เตของฟิลิปปินส์ยังคงมีเสถียรภาพทางการเมือง และได้รับความไว้วางใจจากประชาชน แม้ว่าการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จะมีความล่าช้าค่ะ
โครงสร้างการเมืองการปกครองของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ประเทศฟิลิปปินส์เป็นรัฐเดี่ยว ปัจจุบันมีการปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐ ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย โดยมีประธานาธิบดีเป็นประมุขสูงสุดของประเทศ และเป็นผู้นำฝ่ายบริหาร มีการจัดระบบบริหารราชการแผ่นดิน แบ่งออกเป็นสองระดับ คือ การบริหารราชการส่วนกลาง และการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น ลักษณะทั่วไปและภาพรวมทางการเมืองการปกครองของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ฟิลิปปินส์ถือได้ว่าเป็นประเทศที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะตกอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน และสหรัฐอเมริกา นับรวมเป็นเวลาเกือบ 400 ปี ในทางการเมืองการปกครองนั้นอาจกล่าวได้ว่าสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานการปกครองแบบประชาธิปไตย ให้แก่ประเทศฟิลิปปินส์จนมาถึงในสมัยปัจจุบันค่ะ โครงสร้างการเมืองการปกครองของประเทศฟิลิปปินส์นะคะ โครงสร้างการเมืองการปกครองของประเทศฟิลิปปินส์ในปัจจุบันมีรากฐานมาจากรัฐธรรมนูญ ปีคศ 1935 และรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมปีคศ 1986 ภายใต้รัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับกล่าวได้แบ่งอำนาจการปกครองแบ่งเป็นสามฝ่ายคือ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติ และฝ่ายตุลาการค่ะ
เสถียรภาพทางการเมืองกับประชาธิปไตยด้อยประสิทธิภาพของฟิลิปปินส์ การเมืองแบบปิตาธิปไตย รัฐปิตาธิปไตยโดยหลักการแล้ว เป็นรัฐที่ขึ้นอยู่กับผลประโยชน์ทางอำนาจของผู้ที่ต้องการเข้ามามีอำนาจ ขาดระบบราชการที่เข้มแข็ง แต่ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากภายนอก อย่างในกรณีประเทศฟิลิปปินส์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา การเมืองภายใต้โครงสร้างอำนาจนำของมหาอำนาจโลก แน่นอนว่าหลังอาณานิคมสเปนเข้ามาครอบครองดินแดนปัจจุบันของฟิลิปปินส์เป็นเวลานานกว่าหลายร้อยปีนั้น ได้ทิ้งร่องรอยทางวัฒนธรรมทางสังคมการเมืองไว้อย่างมาก ประชาสังคมและกับการเมือง ลักษณะสำคัญของการเมืองฟิลิปปินส์ที่มีความโดดเด่นอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยกัน คือการเมืองในพื้นที่ภาคประชาสังคม การเคลื่อนไหวทางการเมือง นอกภาครัฐ เพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลกลุ่มแรกๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกิดขึ้นในประเทศฟิลิปปินส์นี่เอง เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ